สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ของแปลก จากต้นไผ่ นะครับ ของแปลกจากต้นไผ่ เป็นไผ่ป่าพี่น้องเป็นไผ่ที่เกิดตามธรรมชาติ นะครับ ธรรมดานี่ ไผ่นี่มีคุณประโยชน์ ต่อ ต่อมนุษย์หลาย นะครับบ่ว่าที่เป็น ลำไผ่นี่ เอาไปที่พัก เอาไปใช้ประโยชน์แนวอื่นนะครับนอไผ่เอาไว้กินพี่น้อง คนโบราณเพิ่นยังเชื่อว่า ของดีของขลังที่เกิดจากไผ่นี่ ให้คุณวิเศษไปทาง คงกระพันชาตรี นะครับเป็นความเชื่อพี่น้อง มื้อนี้ทางกะโป๋ Channel ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ของดีวิเศษจากจากไผ่ นะครับ บ่ว่า ของดีวิเศษทั้งหลายนี่ที่เกิดจากไผ่นี่บ่ว่าที่เป็นคดไผ่ คดตาไผ่ คดไผ่ที่เป็นไส้ข้างในหรือแก่นไผ่ นะครับหรือ ป้องไผ่กำไลทอง นะครับมื้อนี้พี่พาพี่น้องมาเบิ่ง ไผ่ตาคู่ นะครับพี่น้อง ไผ่ตาคู่นี่สิเป็นแนวใดที่พาพี่น้องไปเบิ่ง เอาพอไว้ตรงว่านพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นไผ่ที่เป็นตาคู่ ตาอยู่ตรงกัน เป็นงาม ปกติแล้วต้นไผ่ที่เป็น ที่เกิดเฉียงสิพี่น้อง ตาของไผ่นี่ที่เป็นเฉียงสิ นะครับ อ่า ต้นนี้มีอยู่กอนี่มีอยู่สามสามต้นพี่น้องนี่ตัวหนึ่ง นี่ก็คดไผ่ตาคู่ นี่ตัวหนึ่งก็เป็นไผ่ตาคู่เฮือน ว่างหันกับโป Channel ตัดมานี่ นี่ก็ไผ่ตาคู่เฮือนพี่น้อง ถือว่าเป็นของดีวิเศษที่หายาก บ่บ่ใครพอง่ายๆ คนโบราณมันถือว่า คดไผ่ตาคู่นี่หรือไผ่ตาคู่นี่ นะครับเป็นของดีหายากจากธรรมชาตินะครับเป็นของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อยู่ในโต ให้คุณวิเศษไปทาง ป้องกันสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ เป็นทางมหาอุดนำ นะครับพี่น้อง ก็ที่เอาแค่เอาแค่อันเดียวนะครับพี่น้องเอาเอาเอาแค่ตัวนี้ นะครับที่เหลือก็จงไว้กับธรรมชาติ นะครับ เห็น หลายๆช่องเขาเจ้านำเสนอ คดตาไผ่ คดแก่นไผ่ยังสิพี่น้อง หน่อไผ่ที่กลายเป็นหินสินะครับมื้อนี้กะโป๋ Channel ก็เลยที่นำเสนอว่า คดไผ่ตาคู่ พี่น้อง ไผ่ตาคู่ เป็นของดีวิเศษโดยเฉพาะความเชื่อ ในแต่ละทินนะครับพี่น้อง จังทินของกะโป๋ Channel นี่เขาเจ้าถือ คดไผ่ตาคู่นี่เป็นของดีวิเศษให้คุณวิเศษไปทาง คงกระพันชาตรีนะครับกันสิ่งชั่วร้าย กันสิ่งบ่ดี นะครับพี่น้อง นำเสนอให้พี่น้องได้ หูในหลายแง่มุม ในด้านความเชื่อของแต่ละถิ่นนะพี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่ง นะครับหลังจากที่ปีใหม่ผ่านไป ครับผ่านไปตามที่มือขอสวัสดีปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่ง ครับ ด้วยอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยอำนาจแห่งของทนสิทธิ์ที่นำเสนอไปนี่จงดลบันดาลให้พี่น้อง เป็นผู้ที่ มีแต่ความสุข นะครับเป็นผู้ที่แคล้วคลาด ต่อ พยานอันตรายทั้งปวง นะครับมีแต่ความสุขความเจริญทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะโป๋ Channel ลาพี่น้องส่ำนี้เจอกันคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง